สวัสดีค่ะมาพบกับ Calmly Cat วันนี้นะคะ หวานจะมา ตัดเล็บแมวนะคะ ซึ่งใครที่แบบตัดเล็บแมวไม่เป็นหรือเพิ่งเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกรรไกรตัดเล็บค่ะ แต่ว่ากรรไกรตัดเล็บนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เนี่ยก็ซื้อสำหรับน้องแมวโดยเฉพาะดีกว่านะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบชำนาญแล้วหรือว่าไม่มีจริงๆ ก็สามารถใช้กรรไกรตัดเล็บของคนได้นะคะเลือกอันที่คมที่สุดนะคะสาเหตุที่ต้องเลือกอันที่คมหน่อยนะคะ ก็คือการตัดเล็บแมวเนี่ยจะต้องใช้ความรวดเร็วนะคะ ถ้าเกิดมันตัดไม่ขาดสักทีตัดไม่ได้สักที มันจะทำให้น้องแมวเนี่ยเริ่มหงุดหงิดได้นะคะ ต้องใช้ความเร็วและความแม่นยำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตัดเล็บน้องแมวกันดีกว่าค่ะ วิธีการตัดเล็บน้องแมวง่ายมากนะคะ สังเกตจากเล็บของเราก็ได้นะคะ เล็บของเราเนี่ยจะมีเนื้อสีชมพูแล้วก็ มีสีขาวตรงปลายใช่ไหมคะ ตรงสีขาวเนี่ยเราสามารถตัดได้โดยที่ไม่เจ็บเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราตัดลึกเกินไปไปโดนตรงสีชมพูของเรานะคะ ก็จะโดนเนื้อเรา ก็จะทำให้เราเนี่ยเจ็บได้ น้องแมวก็เช่นกันนะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูของวากิว ชื่อเห็นไหม ว่ามันจะมีตรงสีชมพูอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นใสๆนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวหาเล็บที่ดูง่ายสุดๆ ให้ดู อันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า ข้างในนะคะ ตรงโคนเล็บเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู นี่นิ้วโป้ง จับปูใส่กระด้งมากๆเลย นิ้วโป้งนี้น่าจะเห็นชัดเห็นไหมว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนตรงปลายๆเนี่ยเป็นสีใสๆนะ เราสามารถตัด ตรงสีใสๆได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรงสีชมพูเนี่ยไม่สามารถตัดได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดลึกเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างหนึ่งเล็บนะคะ ความจริงเวลาตัดนะคะ ก็จะตัดตอนที่เขาหลับเนี่ยง่ายสุดนะคะ มีการตัดก็บีบนิ้วของเขามานิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการตัดได้เลย จุดแค่นี้เอง ง่ายมากใช้ความรวดเร็วนะคะ นิ้วโป้ง ใครที่ไม่แน่ใจนะคะ ก็อย่าตัดลึกจนเกินไปค่อยๆตัด เป็นวิธีการตัดง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปสรุปให้ทีนึงละกันเนาะว่าต้องตัดตรงไหนเผื่อใครที่แบบมองไม่เห็นจริงๆนะคะ ก็เป็นรูปนี้เลย เราจะตัดตรงใสๆตรงปลายเล็บของเขาเท่านั้นนะคะ จะไม่ตัดโดนเนื้อชมพูเด็ดขาดนะคะ ส่วนแมวเพื่อนๆคนไหนที่แบบเล็บดำนะคะ จะน้องส่วนใหญ่จะเป็นแมวที่สีดำไปถึงนิ้วอะค่ะ เล็บเขาจะดำไปด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบเลี้ยงแมวแล้วเล็บดำนะคะ วิธีการก็คือค่อยๆตัด ค่อยๆเล็มจากที่ปลายนะคะ ไม่ต้องตัดลึกจนเกินไปนะคะซึ่งเล็บเท้าข้างหน้านะคะ ก็จะยาวเร็วกว่าเล็บเท้าหลังเราอาจจะต้องตัดเล็บเท้าหน้าเนี่ยบ่อยกว่าเล็บเท้าหลังนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องตัดเล็บบ่อยเกินไปก็คือซื้อที่ฝนเล็บให้น้องแมวนะคะ น้องแมวก็จะไปฝนเล็บตรงนั้นก็ทำให้เล็บเนี่ยกุดลงได้ บางส่วนด้วยค่ะ ข้อดีของการตัดเล็บน้องแมวก็คือ น้องแมวจะได้ไม่ปีนป่ายมุ้งลวดอะไรอย่างงี้เนาะให้เสียหายนะคะ และข้อดีอีกอย่างนึงก็คือน้องแมวจะได้ชินกับการตัดเล็บนะ เพราะว่าเวลาแมวแก่นะคะ เขาจะไม่ค่อยฝนเล็บเองค่ะ พอเขาไม่ค่อยฝนเล็บอะค่ะ เล็บของเขาเนี่ยก็จะยาวลงมาทิ่มเนื้อของเขาเองนะคะว่าอันนี้หวานเคยมีประสบการณ์นะเลี้ยงน้องแมวแก่แล้วเขาไม่ฝนเล็บเลย เล็บเนี่ยยาวปื๊ดมาทิ่มเนื้อตัวเองนะคะ เลือดไหลเดินลำบากเลยนะคะอ๋อและข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เราควรเตรียมเบตาดีนเอาไว้ด้วยนะคะเผื่อเมื่อไหร่เนี่ยเราเผลอตัดเล็บแล้วไปโดนเนื้อเขาจริงๆเนี่ยก็ให้เอาสำลีมาอุดเลือดนะคะ แล้วก็ใช้เบตาดีนเนี่ยแต้มแต้มแต้มไปนะคะอาจจะใช้สำลีเนี่ยหยุดเลือดไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราดูก่อนนะคะว่าเลือดหยุดไหลไหมถ้าหยุดไหลเราก็ใส่เบตาดีนลงไป แต่ถ้าเกิดมันไม่หยุดไหลนะก็แนะนำว่าให้ไปหาคุณหมอโดยด่วนเลยนะคะ และข้อแนะนำถัดมานะคะที่อยากจะบอกก็คือการตัดเล็บแมวเนี่ยเหมาะสำหรับแมวที่เลี้ยงในบ้านนะคะ ไม่ใช่แมวจรนะคะ หรือไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ เป็นเลี้ยงแบบปิดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นแมวจรจริง ๆนะคะ หรือว่าเป็นแบบแมวที่เราปล่อยไปนะคะ เลี้ยงแบบโอเพนนะคะ ถ้าเขาไม่มีเล็บเนี่ยแล้วเขาไปเจอแมวตัวอื่นนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีเล็บในการต่อสู้เนาะก็ยังไงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการตัดเล็บน้องแมวค่ะ วันนี้หวานก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย